ของเราหาดใหญ่สามโรงก็ยังไม่มีใครเปลี่ยน
ก็ต้องหาวิธีถ้าทำได้ทั้งโรงก็ทำได้หมด
จริงๆอะตอนนี้หาดใหญ่น่าจะทำก่อนเราโรงเรียนใหญ่ มีอาคารเยอะ
ต่อตรงนี้
มันไม่ซ้ำ
เพราะถ้ามันมีวางด้วยนะ
ไม่ซ้ำไม่ได้ซ้ำ
ถ้าถ้าว่าเรา ส่วนเรื่องแปลงกลางผังอะไรนี่เป็นเรื่องก็ก็แปลงเราเปลี่ยนได้ตลอดแล้วเวลาวันนี้เราใช้ห้องนี้เป็นห้องสมุด
เพราะ
ปีหน้าเราเปลี่ยนห้องสมุด
อันนี้ได้ให้โรงเรียนเริ่ม คือถ้าทำแบบนี้มันจะว่า
เรื่องที่ไม่อนุญาต
ก็ใช้ไปบาง
เราก็มีข้อเรียกว่าเราแค่ใช้มาตรา
ใช้กลางใช้ไป
ไม่ใช่ปลางแต่ว่าเราทำเลยดีกว่าเพราะว่าระหว่างที่
ถ้าเสาร์อาทิตย์หรือไม่มีนะ
ช่าง ถ้ายื่นเรื่องได้เลย ก็ค่อยไปทำมาปิดเทอมแต่ว่าถ้ายื่นเรื่องต้องไปยื่นเรื่องใหม่ตอนตอนนู้นมันจะยุ่ง
ที่เรียนเขาอนุญาตให้ให้เดี๋ยวต้องแก้ไข
เป็นห้องพักห้องทำกิจกรรม ก็เด็กเราไม่เยอะบางครั้งก็จะมีการเรียนการสอน ทั้งสองแผนกมัธยม ชั้นหนึ่งตอนนี้ก็คือ
เพราะว่าแปลนตัวนั้นมันเป็นอาคารสองหลัง อ่า ทีนี้ติ๊กดูหลังแรกเพราะว่าหลังที่สองนี่ที่ไม่รู้ว่ายังไม่สร้าง ทีนี้พอไปดูหลังที่สองด้วย พอหลังที่สองขนาดห้องเรียนเนี่ยมันไม่ใช่ตรงมาตรฐาน มันแค่ห้า
อาคารที่สองไม่ปรับง่ายก็ยังไม่สร้าง
อ่ายังไม่สร้างนั่นแหละก็เลยบอกไว้ก่อนว่าหลังที่สองนี่ถ้าสร้างนี่คือ
ยุ่ง
ยุ่งเลย
แต่อาคาร
หลังหลังหลังที่สองนี่มันคืออย่างนี้ที่ มันหลังที่สองนี่คือห้องเรียนมันอะเจ็ดคูณเก้า
ถ้าในแปลนนี่มันห้า
ไม่ไม่เจ็ดคูณเก้า
ถ้าหลังอ่าเดี๋ยวเราดูใน
อันนี้แฟนแฟนของอาคารนี้ใช่ไหมคะ
อืม เขาแสดงแค่เป็นเดียวกันจะเป็นสองหลัง
ไม่มันมันแยกไหมอะคะ เดี๋ยวนะ
มันแยก
แป๊บนึงนะ
มันแยก
เพราะว่าในแปลงเนี้ยเนี่ยเขาจะระบุว่านี่คืออาคารหนึ่ง อ่า นี่คืออาคารหนึ่ง แล้วก็ด้านหลังนี่คืออาคาร
เราสร้างตามเราเรียกกลับมาเลย
ติ๊กดูว่ามันมันกี่
แต่ว่าที่นี่มันติดกลางค่าที่ เพิ่มมาได้เกือบห้าสิบแล้วนะ